พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเราเรียบร้อยแล้ว
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ หก พฤษภาคม พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ เจ็ด จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน อ่านเพิ่มเติม มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ หกถึงแปด
ทุกคำอธิษฐานที่ตรงตามเงื่อนไขที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ จะได้รับคำตอบเสมอ หลายครั้งเราไม่รับรู้ถึงคำตอบของคำอธิษฐานนั้น เพราะคำตอบจะเกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณก่อน ก่อนที่จะเกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพ ถ้าเราลังเลขาดความเชื่อ เราจะพลาดที่จะได้เห็นคำตอบของคำอธิษฐานนั้นดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อหกถึงเจ็ด และพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบห้า ทั้งๆที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเราเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทุกคนที่ขอก็จะได้รับ ในพระธรรมดาเนียลบทที่เก้า ดาเนียลอธิษฐานและรอคอยเป็นระยะเวลาเพียงช่วงสั้นๆ ก็ได้เห็นคำตอบของคำอธิษฐาน ในเวลาไม่ถึงสามนาทีทูตสวรรค์กาเบรียลก็ปรากฏตัวขึ้น และตอบทุกคำอธิษฐานของดาเนียล แต่ในบทที่สิบ ดาเนียลอธิษฐานอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ใช้เวลานานถึงสามสัปดาห์ กว่าทูตสวรรค์ผู้ส่งสารจะมาตอบคำอธิษฐานของท่าน ความแตกต่างอยู่ตรงไหน คนส่วนใหญ่เชื่อว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานแรกภายในสามนาที และตอบคำอธิษฐานที่สองในสามสัปดาห์ แต่ในพระธรรมดาเนียลบทที่สิบข้อสิบสองกล่าวว่า เพราะตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้ตั้งใจจะเข้าใจ และถ่อมลงต่อพระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน และข้าพเจ้ามาด้วยเรื่องถ้อยคำของท่าน เราได้เรียนรู้ในบทต่อมาว่า มารซาตานได้ขัดขวางทูตสวรรค์ไว้ ไม่ให้มาหาดาเนียล พระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงตอบทุกๆคำอธิษฐาน ในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อแปดยืนยันกับเราว่า ทุกคนที่ขอก็จะได้ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานแล้ว แต่มารซาตานมาขัดขวางคำอธิษฐานของเราไว้ ซึ่งในยุคพันธสัญญาใหม่ไม่เหมือนกรณีของดาเนียล เรามีสิทธิอำนาจเหนือศัตรูได้โดยนามของพระเยซู ด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์และพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์ทำให้มารอยู่ใต้พระบาทของพระเยซู มารซาตานไม่สามารถขัดขวางหรือมายับยั้งคำตอบจากพระเจ้า ไม่ให้สำแดงให้เราเห็นในมิติฝ่ายธรรมชาติได้ ความจริงจากพระคัมภีร์นี้หนุนใจให้เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงตอบทุกคำอธิษฐานของเรา วันนี้เมื่อเราอธิษฐานให้อธิษฐานบนพื้นฐานพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ที่มารอยู่ใต้สิทธิอำนาจของเรา และให้เราปลดปล่อยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการกล่าวพระวจนะของพระเจ้าออกมาในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ เราสามารถมั่นใจได้อย่างเต็มเปี่ยม และเชื่อได้ว่า พระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเราอย่างแน่นอน ถ้าคุณกำลังรอคอยการสำแดงบางอย่างอยู่ อย่าสงสัยพระเจ้าเลย ให้เรายืนหยัดในพระวจนะของพระเจ้า จนกว่าคุณจะเห็นคำตอบนั้นปรากฏออกมา
เมื่อเราอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้า เราสามารถมั่นใจและเชื่อได้ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราแน่นอน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตอบคำอธิษฐานของลูกเรียบร้อยแล้ว ลูกเชื่อและมั่นใจในความรักและความสามารถของพระเจ้า ว่าจะทรงจัดเตรียมสิ่งดีให้ลูกเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน